สวัสดีค่ะ โลกหมุนรอบเธอ EP 18 โดนทัวร์ลงยับ ตัวละครเล่นชู้ เกินบทสีเทาไปไกลมาก ทัวร์ลงฉ่ำสำหรับโลกหมุนรอบตัวเธอ EP 18 เมื่อตัวละครตะวันโบเมลดา และมานะเจมส์จิรายุ ที่ปล่อยตัวปล่อยใจให้ความรู้สึกในใจอยู่เหนือศีลธรรม เกินเลยคำว่าเพื่อน ทั้งที่นางเอกเพิ่งแต่งงานไปหมาดๆกลายเป็นฉากเล่นชู้แบบโจ๋งครึ่มออกอากาศในค่ำคืนที่ผ่านมา ถูกคนดูวิจารณ์อย่างร้อนแรงสำหรับละครโลกหมุนรอบเธอ EP 18 ตอนล่าสุดกับฉากเลิฟซีน เกินเพื่อนของตัวละครตะวันโบเมลดาและมานะเจมส์จิรายุ ที่ปล่อยให้ความรู้สึกอยู่เหนือทุกสิ่ง เกินเลยคำว่าเพื่อนทั้งที่ตัวละครนางเอกแต่งงานแล้วกลายเป็นฉากเล่นชู้ที่ผิดศีลธรรมที่ตัวละครแยกแยะความผิดชอบชั่วดีไม่ได้ แถมยังทำให้ดูโรแมนติกทำภาพลักษณ์พระนางเสียหาย จนถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนดูอย่างหนัก ความเห็นชาวเน็ตถึงดราม่าโลกหมุนรอบเธอ EP 18 แอนทองโคตร powerful จิ้มดาราตัวท็อปได้โดยไม่มีบทไม่ต้อง cast ใดๆ แล้วปฏิเสธไม่ได้ด้วยนะ ใครก็รู้เจมส์โคตรเลือกบท ผลงานฮีปังทุกเรื่องยังต้องยอมสยบให้ผู้จัดรายนี้ ในละครแค่ไม่กี่เรื่องที่ได้ออนแอร์ช่อง 3 เลือกเสิร์ฟอะไรแบบนี้ให้คนดูแบบจุกๆ 22 ตอนแล้วก็มานั่งงอแงเรตติ้งต่ำเพราะคนไทยไม่ดูละครไทยตลกละ เคยเงยหน้ามาดูละครตัวเองบ้างหรือเปล่าเถอะว่าสภาพมันเป็นยังไง อ๋อ ไม่เคย เพราะรีรันทั้งวันทั้งคืน ค่ายแอนทองนี้มีอะไรดี นอกจากไปกว้านนักแสดงดังๆ แถวหน้ามาแสดงแล้วได้ออนไว เพราะโฆษณาเข้าจากตัวนักแสดงนำ บทบงกว่าทุกค่าย เอาอะไรมายำรวมกันหมด สงสารค่ายที่เขาผลิตละครน้ำดีแล้วโดนดองอะ เอางี้นะ ถ้าจะมาเวนี้ คือทำบทตะวันให้แรงๆเลย แบบทองดี ลำยองอะไรไปเลยก็ได้ อย่ามาทำเป็นนางเอกโลกสวยครึ่งๆกลางๆ เอาพอเป็นสามี เพื่อไต่เต้าหน้าที่การงานแล้วลับหลังมากินกับเพื่อน ใครมันฟินลงวะ ชู้แบบ officer เลยละแบบนี้ ไม่คิดจะเขียนคำตอบอะไรเลยหรอวะ โรแมนติกตรงไหน พวกมึงเป็นชู้กัน เพื่อนกูโดนสามีนอกใจไปเอากับเพื่อนสมัยมัธยม จากครอบครัวสุขสันต์เพื่อนเป็นเมีย แม่ที่ดีกลายเป็นคนประสาทแดก หลอนกับภาพที่เจอทุกวันจนต้องหย่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ครอบครัวพัง แล้วละครนี่มา โรแมนติก ความเป็นชู้กับเพื่อนเก่า คนเขียนบท ผู้จัดจิตใจทำด้วยอะไรวะ คือแอนต้องโดนด่าอีกแค่ไหนถึงจะรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองคิดที่ตัวเองเชื่อมั่นไม่ได้ถูกเสมอไป ถ้างานที่คุณทำมันทำงานกับคนดูแล้วได้ผลลัพธ์กลับตาลปัตรแทบทุกเรื่องขนาดนี้ ไม่เก็ตหน่อยหรอ จะรู้ตัวกี่โมงอะ เสียดายนักแสดง ไม่ใช่ไร เขาปฏิเสธบทเดี๋ยวก็เป็นดราม่าอีก คือเรื่องนี้กำลังฟอกข่าวการนอกใจผ่านสื่อ เรื่องเล่นชู้กับเพื่อน สวมเขาให้คู่ครอง ตัวเองเงี้ยปะคะ บทอีหยังวะ มาก จากมานะ คนที่เคยให้เกียรติตะวันมา 17 EP พอได้อยู่กัน2ต่อ2 หลังผู้หญิงแต่งงาน ลืมหมดสิ้นแล้วศีลธรรม บทสมกับชื่อเรื่องมาก โลกหมุนรอบตะวันคนเดียว เป็นผู้หญิงที่เห็นแก่ตัวสุดๆ อยากได้อยากมีไม่เคยพอใจกับสิ่งที่ตัวเองได้รับ ให้ความหวังมานะมาตลอดและยัดเยียดความเป็นเพื่อนไปคว้าผู้ไฮโซ จบด้วยเป็นชู้กับเพื่อนตัวเอง ดูยังไงก็เหมือนหนีผัวมาเที่ยวกับชู้อะ แล้วอ้างตามรอยยายกลับไปหย่าให้เรียบร้อยเถอะตะวันมันน่าเกลียด หลังๆมานี้ช่องดูมีปัญหากับคุณภาพบทละครนะ ตั้งแต่ลายกินรี พรหมลิขิต พรชีวัน มีเรื่องอื่นๆอีก จนมาถึงโลกหมุนรอบเธอ ไม่อยากให้มองว่าการให้คนดูด่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะได้กระแสได้เทรนด์เพราะถ้าคิดแบบนี้คุณภาพมันคงยิ่งถอยหลังลงคลอง แล้วคนจะเลิกดูละครไทยมากกว่า ช่อง 3 อนุมัติแบบนี้ แต่ไปไล่เบรกเรื่องอื่นหรอ เมื่อไหร่จะเก็ตว่าวิกฤตคนเลิกดูละครไทย หนีไปดูเกาจีน หัวใจ หลักมันคือบทละคร ค่ะ นักแสดงบ้านเราฝีมือเลิศเลิศแฟนคลับ พร้อมเปิดใจดูเยอะมาก แต่บทมันบง มันบวมแบบนี้ใครจะอยากดู เกาจีน ไม่ได้บทดีทุกเรื่อง แย่ก็มีแต่ไทยคือ แอนทองทำอะไรคือหลายๆเรื่องที่เขาทำเปิดตัวมาน่าสนใจทุกเรื่อง ภาพสวย airtime ได้ on หลาย EP ฉ่ำทุกเรื่อง cast นักแสดงปังทุกคน แต่ logic อะไรบางอย่างในตัวละครหรือในบทฉุดทุกอย่างลงเหวเลย น่าเสียดายอะ เรื่องนี้ก็นางเอกมีผัวแล้วแต่นอกใจกายมาหาพระเอก ท้าทายมาก พระเอกเป็นชู้ คือปูตัวละครมาดีมาก นิสัยแบบพระเอกเลยอะ แต่เป็นชู้เขา ถ้าพี่จะทำแบบนี้ พี่ให้พี่เจมส์รับบทตัวร้ายแบบสุดขั้วไปเถอะ สุดขั้วไปเลย ยังจะดีกว่านี้ แล้วช่องอนุมัติตอนมาแบบเยอะจัด 20 กว่าตอนเพื่อทำละครบทเละเทะแบบนี้หรอ การให้เพื่อนที่แอบรักกันมารู้ใจตัวเองเอาตอนที่อีกคนแต่งงานแล้ว คือทำเพื่ออะไรวะ ค่ายนี้เคยไหมทำละครไม่ให้ด่าอะ เบรกงานค่ายนี้บ้างเถอะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวสนุก .com ค่ะ